สวัสดีค่ะพีช คุณหงศิษย์จ่าแดงค่ะ นักมวยไทยอาชีพเจ้าของตำแหน่งคนสวยมวยสยามค่ะ Hisante เป็นผลิตภัณฑ์ที่พีชเลือกทานเป็นประจำค่ะ เพราะนอกจากจะทำให้กระปรี้กระเปร่าสดชื่นเวลาซ้อมนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยเหนื่อยง่าย นอกจากนั้นยังมีสารอาหารหลายชนิดที่บำรุงกล้ามเนื้อและกระดูกด้วยค่ะ ลองทานดูนะคะ สารพัดประโยชน์ Hisante แค่วันละซองก่อนนอนค่ะ เรื่องสูงเรื่องง่ายกับ Hisante ค่ะ